คุณผู้ชมครับในที่สุดคุณอนุทินชาญวีรกูลก็ยอมรับแล้วนะครับว่าเป็นคนชวนให้คุณเนวินชิดชอบไปกินข้าวกับคุณทักษิณชินวัตรที่บ้านจันทร์ส่องหล้านะฮะหลังจากที่มีการปฏิเสธกันมานะครับแล้วก็ผู้สื่อข่าวพยายามที่จะเรียบเคียงสอบถามนะครับก็ได้รับการปฏิเสธนะฮะหรือว่าไม่ยอมรับตรงๆนะฮะแล้วก็วันนี้ครับที่ทำเนียบรัฐบาลนะฮะนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้ยอมรับกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าได้ชวนนายเนวินชิดชอบนะฮะไปรับประทานอาหารกับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่บ้านจันทร์ส่องหล้าจริงนะครับก็บอกว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะปกติก็ไปรับประทานอาหารที่บ้านจันทร์ส่องหล้ากับคุณทักษิณอยู่เป็นประจำอยู่แล้วดังนั้นเมื่อมีโอกาสจึงชวนคุณเนวินไปนะฮะผู้สื่อข่าวจึงถามนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่าง คุณเนวินกับคุณทักษิณนี่เป็นยังไงบ้างนะฮะคุณอนุทินก็บอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองคนก็ปกตินะฮะกินข้าวชื่นมื่นกันส่วนคำพูดที่ว่ามันจบแล้วครับ